ทำเหมือนตอนนั้นน่ะเดี๋ยวมือไปชี้ นี่จะ ให้กล้องหมีภูมิต่างกล้องอันนี้กล้องหลักไปเลย จบแล้ว
รับได้
ออกมาดูครับ คนแรกครับของ
เรามาดูครับ คนแรกครับของ
โรงเรียนเทพศิรินทร์ครับ
โรงเรียน
เข้าหรือไม่เข้าครับ
เข้าหรือไม่เข้าครับ
ยิงลูกนี้แหมเกือบจะเซฟได้ครับแต่ เซฟไม่ได้ครับลูกนี้ครับหมายเลข11ครับอาชวินครับ
ไม่ได้ครับ
ยิงเปิดประตู
หมายเลข11 ครับ
แรกให้เทพศิรินทร์ครับนำไปก่อนครับ
เขาเข้าด้วย
ตรงกองหลังยิงก่อนเลย
เหมือนอย่าง
กูกลัวแม่งแรง
ชอบยิงแรง
ครับคนแรกของโรงเรียนราชนิตบางแก้วครับจะเป็นหมายเลข4ครับกัปตันทีมครับ
ตรงกรอบไว้ก่อนเลย
แก้วครับ
เข้าสูงแต่ว่า
เป็นทางด้าน
สี่ครับกัปตันทีมครับ
ธนรัตน์อุดมเชียนครับ
ตรงกรอบไว้ก่อน
ธนรัตน์อุดมเชียน
ยิงลูกนี้แม่
เข้า
เสียบเสาเข้าไปเลยครับแม่เกือบเซฟได้ไปถูกทางครับแต่มันปลายมือครับแม่
ใช้ได้ไปถูกทางแล้วแต่มันปลายมือครับ
เสมอกันครับ1-1
เสมอกันครับ1-1
รับได้อะ พี่ให้ปลอกแขนแล้ว
ให้กำลังใจ
ครับคนที่สองของ โรงเรียนเทพศิรินทร์ครับ
สองของ
หมายเลข4ครับ
โรงเรียนเทพศิรินทร์ครับหมายเลข4ครับ
พิรวิทย์บุญทอง
เซฟเซฟ
เข้าเพื่อขึ้นนำ เริ่ม
อุ้ย
เข้าเพื่อขึ้นนำ
ยิงเนี่ยไปถูกทางครับได้ไหมปลายมือครับแม่
ถูกทางครับได้มาปลายมือครับแม่
ขึ้นนำครับ2-1
ขึ้นนำครับ2-1
มันเร็วกว่า น่าลงทุนไปเลย
ครับคนที่สองของราชนิตบางแก้วครับหมายเลข 7ครับ
สองของราชวิทย์บางแก้วครับหมายเลข7ครับ
อัครพลมุกขุนทศครับ
อัครพลลุกขุนทศครับ
เข้าเพื่อตีเสมอครับชม
อุ้
เอาเพื่อตีเสมอ
ยเสียว
ยิง มุมเดิมเลยครับแม่มุมเดียวกันเลยครับ
แม่งถอยไป
คือมากมุมนี้กันแท้สุ
เดียวกันเลยครับ
ไปเขาเรียกอะไรสุดตีนเมื่อกี้
เสมอครับ 2-2ครับ
มัน
เสมอครับ
มัน
ไม่พลาดเลยครับ
นับจังหวะก้าวเท้ายิง
ภาพครับ
ดูก้าวที่มันยิงดิยังห่างบอลเลย
เกือบพุทธแล้ว
มาดูคนต่อไปครับของเทพศิรินทร์ครับหมายเลข10
เทพศิรินทร์ครับหมายเลข10
พัฒนาในพิพัฒน์ปัญญา ยิงลูกนี้มา
มุมเดิมเลย
ยิงตรงนี้
เป่าครับ
มันพุ่งดีไว้
เอาครับ
แอคทำไมเนี่ย
ไอ้ว่ามีคนเอาไปไม่อยากไปได้อยู่ เดี๋ยว เบอร์สอง
ไอ้นั่นไง เมสซี่
เอาให้ตรงกรอบนะเมสซี่ ไม่ต้องเลี้ยงนะยิงเลย
ครับมาดูราชวิทย์บางแก้วครับหมายเลข2ครับ
มาดูราชวิทย์
ถอยไกล
คือ
บางแก้ว
จาก
ถอยไกล
ครับหมายเลข 2
รีมัม
เถอะลูก
ครับ
มัดอาดัม
จากรีมัม มัดอาดัม
โอ้โหตรงกลางครับลูกนี้ครับ
เออเข้าเข้าเข้า
โอ้โหตรงกลางนะตรงนี้ครับ
ยากมากเลย
มันหล่อนะเว้ยเมสซี่อะ
ยิงไม่เข้าเลยแม่ง นอนไม่หลับหรอก เฮ้ยข้างไหนข้างไหน ไอ้นี่แหละไอ้เบอร์นี้แหละ เบอร์เดินก็ลูกเลย
เซฟได้วะกูว่ารูปเนี้ย
ดูคนที่4 ครับของราชวิทย์
เซฟเซฟ
ของเรียนเทพศิรินทร์ครับหมายเลข9ครับ
ครับของ
ข้ามคานไปเลย
เทพศิรินทร์ครับหมายเลข9ครับ
สวรุต
ต่อไปกับหมายเลขเก่าสิมายิงหมายเลขเก่าเฮา
นาคราชครับ
นาคราชครับ
ซ้าย
แม่โหเปลี่ยนทางลูกนี้ครับ
แม่
แต่ก็ยังเข้าเลยครับ
ทางลูกนี้ครับ ยังเข้าเลยครับ
สเก็ต ยาวอยู่ นี่แหละ
พี่โน่ใช่ไหมเนี่ย
มีคิว
มาดูคนที่4ครับของราชวิทย์บางแก้วครับหมายเลข5ครับ
นี่น่าจะยิงเดียว
ของราช
ยิงแค่
บางแก้ว
เป็นทางด้าน
ห้าคน
หมายเลข5ครับ
ประดิษฐ์สารงาม
ประดิษฐ์สารงาม
โอ้ย
ยิงลูกนี้
เกือบ
คนละทางเลยครับลูกนี้ครับ
โคตรคม
คนละทางเลยครับตรงนี้ครับ
ก็เปลี่ยนทางไงมึงเปลี่ยนกูก็เปลี่ยน
ก็น่าจะซ้อมมามั่งแล้วแหละ จุดโทษนะ นี่แหละนี่แหละ
ไอ้นี่ยิงแรงๆเอา
ข้ามคาน เข้ามาชนคานไม่ชนคานก็ข้ามคาน
ตัวมันใหญ่
ไอ้บอลมันเอาจังวะ
ขามันใหญ่มากเลยเด้บักอันนี้
ไอ้ลูกบอลมาที่ตา
ก็รายการมากิซ่า
ยิงลูกนี้ครับเรียบร้อยครับ
ร้อยครับ
บ่แม่นลูกกูบอกคนที่หานี่
ยัง
เอาใคร
ครับมาดูราชมิตรบางแก้วครับหมายเลข11ครับ
ราชวิทย์บางแก้วครับหมายเลข11ครับ
พงศกรปรองดอง
พงศกรปรองดอก
โอ้
เอา เอาครับ
เอาครับ
ขอแล้วกันแชมป์เนี่ย
รับไม่ได้ไอ้ยรับได้เอาไอเนี่ยไม่เข้า
รับไม่ได้หรอก เตะออก
ครับหมายเลข5ครับของโรงเรียนเทพศิรินทร์ครับ
เตะออก
ทางด้านกนกพลเพชรพันธ์
กนกพลเพชรพันธ์
นี่นามสกุลเทพพันธ์
อัดสามมาอยู่อ๋อมันต้องรับรางวัลเนาะ กูว่า
ลูกนี้โอ้โหเซฟได้ครับลูกนี้ครับ
เซฟ กูบอกแล้ว
เอาละครับ
<laughs> กูดูหน้าดูหน้า
ความกดดันครับ อยู่ตัวสุดท้ายครับของโรงเรียนราชวินิตบางแก้วครับ
ดูหน้าซะก่อน
ของโรงเรียนราชวินิตบางแก้วครับ
หยอง
ใครวะ เออสิบเออลงไปหน่อยยิงมันยิง
กูว่าอีมันไม่ลงหรอกมันเคยมีประสบการณ์ รายการลี
เราจะดูครับหมายเลข10 ครับของโรงเรียน
ไม่ยิง
เข้าชนะเลยลูก
ราชวินิตบางแก้วครับ
ถ้าใครเข้าชนะใช่ไหม
ณนนท์เนียมสวัสดิ์
ถ้าเราเข้าชนะเพราะเราอยู่ที่หลัง
นนท์เนียมสวัสดิ์
มันยิงแค่5 คน อันนี้มันซันเดนแล้ว เข้าไปเลยตัง ตังเข้า
ลูกนี้เรียบร้อยครับ บทสรุปครับจบครับโซนภาคปริมณฑลครับเป็นทางด้านโรงเรียน ราชวินิตบางแก้วครับ